สวัสดีครับวันนี้ทาง PC Gallery นะครับก็ได้นำการ์ด ARECA นะครับเป็น Controller RAID นะครับผม มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ โดย ข้างกล่องนะครับก็จะมีชื่อรุ่นบอกอยู่นะครับเป็น ARC หรือว่า ARECA นะครับเป็น 1886-CN8I ครับ อันนี้ก็เป็นชื่อรุ่นนะครับเป็น 4 NVMe นะครับแล้วก็ 8 Output ที่เป็นตัว SAS หรือว่า SATA นะครับ แล้วก็จะมีเวอร์ชั่นตัว BIOS นะครับ พร้อมกับเฟิร์มแวร์ที่ติดมาพร้อมกับฉลากนะครับผม ข้างกล่องก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ทางด้านในกันครับ เมื่อเปิดออกมานะครับก็จะมีในส่วนของถุง Accessory นะครับอุปกรณ์ สกรูนะครับตัวนี้คาดว่าน่าจะเป็นของตัว M.2 นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว การ์ดนะครับ อันนี้วางไว้ก่อนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของคู่มือนะครับ คู่มือที่ให้มาก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้หน้าหลังทั้งหมด ถ้า user ท่านใดนะครับไม่รู้วิธีใช้ก็สามารถดูในคู่มืออันนี้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสายที่ให้มานะครับก็จะมีทั้งหมด1เส้นนะครับ โดยสายที่ให้มานะครับ สายด้านนี้ก็เป็นหัวที่เป็น Slim SAS นะครับ8654ครับผม1หัวที่เป็น X8 ครับเส้นนี้ ออกมานะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Mini SAS HD ครับ2หัวที่เป็น X4 ให้มาทั้งหมดเส้นหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับก็ไปดูที่ส่วนของตัวการ์ดกันบ้างครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของตัวการ์ด ARECA นะครับ ในส่วนของแผงที่เป็นแผง PCB นะครับก็เป็นสีดำนะครับอันนี้ แล้วก็ การเชื่อมต่อนะครับ เป็นแบบ PCIe นะครับที่เป็น X8 ครับผม ด้านหลังนะครับก็จะมีพอร์ตสำหรับ Management นะครับเป็นหัว RJ45 นะครับ แล้วก็สายที่เขาให้มาครับผม พอร์ตนี้นะครับ ด้านที่เป็น Slim SAS นะครับ8654นะครับ นำมาเสียบเข้าที่พอร์ตบริเวณด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราไปแกะตัวการ์ดกันนะครับแล้วก็ดูทางด้านในกันครับผม ก็จะมีในส่วนของตำแหน่งของน็อตนะครับ ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ หลังจากนั้นก็ถอดในส่วนของ cover นะครับออกมา ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นเหมือนพลาสติกนะครับ อันนี้ แต่หนาอยู่นะครับ ออกแบบมาดีมากครับ ด้านในนะครับก็จะเห็นว่าจะมีพัดลมนะครับแบบ 2 พิน 2 พินไว้สำหรับระบายความร้อนของตัว controller ชิปนะครับ ในส่วนของตัวชิป controller ก็จะอยู่ด้านใต้ของตัวพัดลมนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีตำแหน่งการติดตั้ง M.2 NVMe นะครับผมทั้งหมด 4 ตำแหน่งด้วยกันครับ ก็จะ Channel นะครับ Channel 1 จะอยู่บริเวณนี้ครับ ต่อมานะครับ Channel 2 นะครับ Channel 3 แล้วก็ Channel 4 ครับผม ขนาดนะครับผมก็รองรับการติดตั้ง M.2 นะครับที่ขนาด 2280 นะครับ จนถึงขนาด 22110 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตำแหน่งการยึดนะครับ เดี๋ยวเราลองนำ M.2 นะครับมาติดตั้งลงให้ดูนะครับ ก็วิธีการติดตั้งนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดลงครับ ตัวยึดนะครับผมก็จะถอยหลัง จะดันไปด้านหลังแล้วก็จะเข้ามาล็อกเองนะครับ บริเวณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดจะถอดออกนะครับ ก็แค่ดึงไปด้านหลังนะครับ แล้วก็นำออกได้เลยครับ การระบายความร้อนของตัวการ์ด ARECA 1886-4N8I นะครับ การระบายความร้อนของตัวการ์ดที่เราติดตั้ง M.2 ลงไปนะครับผม เมื่อเราติดตั้ง M.2 นะครับผมลงไปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็จะมีพัดลมนะครับ 1 ตัวนะครับผมเป็นตัวนี้ก็สามารถระบายความร้อนโดยการเป่าอัดลงไปนะครับผม ตัวนี้จะระบายความร้อนในส่วนตัวที่เป็นชิปเซ็ตด้วยนะครับ ทางด้านล่าง แล้วก็จะออกบริเวณด้านหลังครับผมตรงนี้เป็นช่องออกของลมนะครับผม ซึ่งเราจะไปดูที่ตัวของตัว cover นะครับ cover เขาจะทำทางระบายลมไว้อยู่ครับผม ซึ่ง 2 ตัวแรกนะครับที่ระบายก็จะอยู่บริเวณ 2 ตัวนี้ครับ เป็นช่องที่เป็นสล็อต2กับสล็อต3นะครับ การระบายความร้อนก็ 2 ตัวนี้ก็แน่นอนครับจะเย็นกว่า ถัดมาก็จะมาออกบริเวณทางด้านข้างนะครับ อีก 2 ตัวก็เป็นบริเวณที่เป็น Channel 1 กับ Channel ที่ 4 นะครับผม ลมจะถูกตีออกทางด้านหลังนะครับ ตามนี้เลยครับผม ก็จะออกบริเวณทางด้านหลังตัวการ์ดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาติดตั้ง cover กลับกันดูครับผม เมื่อเราติดตั้งนะครับ เราจะเห็นภาพเลยครับผมว่าบริเวณทางด้านข้างนะครับ จะถูกปิดหมด นี่นะครับ ทางด้านหลังของตัว นี้นะครับ ที่เสียบสายเข้าไปนะครับ ผมก็ปิด จะออกบริเวณตรงนี้ครับผมลมจะสามารถออกได้บริเวณตรงนี้ที่เดียวครับ ก็เป็นหลักการระบายความร้อนของตัวการ์ด ARECA นะครับ รุ่น 1886-4N8I นะครับ ถัดมานะครับก็จะเห็นในส่วนของตัวที่เป็น ฐานนะครับ เป็นชนิดเดียวกับตัวบน motherboard นะครับ เป็น 2032 นะครับ ไว้สำหรับ จำค่านะครับ การตั้งค่าต่างๆของตัวการ์ดนะครับ ตัวชิปนะครับ ตัวนี้มี memory นะครับในตัวครับผม น่าจะเป็นในส่วนตัว memory ของทาง Micron นะครับ อันนี้ทางด้านหลังนะครับผมก็จะสกรีนรุ่นนะครับ เป็น ARECA นะครับ 1886-4N8I นะครับ เวอร์ชัน B การ์ดตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาให้เป็นตัวสำหรับเป็น Full Height นะครับ ก็ ขาที่เขาจะให้มานะครับ ก็เป็นแบบขาตัวเต็มนะครับ จะไม่สามารถใช้งานในส่วนของตัวที่เป็น Case ที่เป็นแบบรองรับ low profile ได้นะครับ ในส่วนของตัวการ์ดนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว speaker นะครับ บริเวณทางด้านนี้นะครับ เอาไว้สำหรับการแจ้งเตือนสถานะ ของตัว RAID Controller นะครับ ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ถ้าเกิดมีการเสียหายตรงไหนนะครับ เขาก็จะแจ้งเตือนร้องนะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งครับผม สำหรับการรีวิวการ์ด ARECA นะครับ รุ่น 1886-4N8I นะครับ ก็ทาง PC Gallery นะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการทดสอบต่างๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามแล้วก็ตามดูผลการทดสอบได้นะครับ สำหรับวันนี้ ทาง PC Gallery ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ